ตอนนี้ถึงตาพวกเราแล้ว
เฮ้อพวกเต่าขี้ขลาดดูสิว่าแกจะเล่นอะไรได้
ดูของฉันสิคาถานินจาลับย่า
เฮ้ย ฮะ คาถานินจาลับอะไรกันก็แค่ความเร็วเต่าฉันใช้นิ้วเดียวก็รับได้แล้ว
คาถาลูกแยกร่าง
เฮ้ยอะไรนะ เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
ฟีบี้นักกีฬาทีมพยัคฆ์น้อยถูกคัดออกทีมนินจาเต่าได้1คะแนน
เฮ้อเป็นไงล่ะตกใจไหมแปลกใจไหม
ฟีบี้เธอไม่เป็นไรใช่ไหม
ทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
เอาละถึงตาพวกนายโจมตีแล้วใช้โอกาสนี้ให้ดีนะ
จี